สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoner War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ผมในวันเช่นเดิมนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงตัวของน้องคิเมราธาตุน้ำกันนะครับก็เรียกได้ว่ามีการปรับ skill ขึ้นมาใหม่ทำให้ตัวของน้องเองเนี่ยมีความเก่งขึ้นเยอะและที่สำคัญไปมากกว่านั้นเลยครับน้องเองสามารถปั้นตั้งแต่ต้นเกมยัน late game ได้นั่นเองนะครับมาดูกันว่าน้องมีความเก่งยังไงบ้างนะจ๊ะ อะแฮมอะแฮมใครที่สนใจในเรื่องของการเติมเกม Summoner War ราคาถูกนี่เลยครับผมตัวของ Power Pay นะผมลิงก์อยู่ข้างล่างนะผมถูกกว่าเติมเองแน่นอน 100% นะครับผมใครที่สนใจก็อย่าลืมทักไปถาม Power Pay นะว่ามีแพ็คนี้หรือเปล่าพี่และที่สำคัญไปมากกว่านั้นครับอย่าลืมบอกว่ามาจากWAN KUNG ด้วยนะครับผมแล้วก็อีกร้านค้าหนึ่งครับผมใครที่สนใจในเรื่องของการฟาร์มนะครับรวมถึงการตีคอนเทนต์ RTA ต่างๆครับเดี๋ยวใหม่เซิร์ฟฟาร์มนะครับผมลิงก์อยู่ข้างล่างเช่นเดียวกันนะครับ โอเคครับผมสำหรับตัวของคิเมราธาตุน้ำนะครับผมมีการปรับ skill ให้ดีขึ้นตรง skill ที่3นะครับผมก็คือจะเป็นการโจมตีศัตรูนะครับผมทั้งหมดเลยนะผมแต่ว่ามันจะเป็นการโจมตีล็อกก่อนตัวหนึ่งไอการโจมตีล็อกตรงนี้ครับผมจะเป็นการสร้างในเรื่องของความเสียหายอย่างมากเลยนะแล้วก็จะเป็นการ freeze หรือเป็นการแช่แข็งศัตรู1 turn แล้วก็จะเป็นการลดเกจนะครับผมของศัตรูทั้งหมดเลยเนี่ย 100% นะครับแต่ก่อนเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวของน้องเองครับจะไม่ลดเกจตัวที่มันล็อกนะสมมติว่ามันมี monster 4ตัวใช่ไหมแล้วเราไปล็อก monster นาย A อะนาย A มาอีกละนาย A นะผมนาย A เนี่ยจะโดนแช่แข็งก็จริงเพื่อนๆแต่ว่าเกจของนาย A จะไม่ลดนะแต่เกจของนาย B นาย C เนี่ยจะลดนะครับผมประมาณนั้นเป็นต้นทีนี้น้องปรับขึ้นมาใหม่มันเป็นการลดเกจของตัวที่แช่แข็งด้วยเท่ากับว่าไอตัวที่แช่แข็งเนี่ยมันจะเหมือนกับเสีย2 turn ไปฟรีๆคือ1เสีย turn จากเกจช่วงแรกอย่างที่2ก็คือโดน freeze จริงไหมครับเท่ากับว่าตัวของคิเมร่าเองถ้าแช่แข็งศัตรูติดนะครับเท่ากับว่าศัตรูจะเสีย turn ไปได้ฟรีๆถึง2 turn ด้วยกันนะครับแล้วก็จะเป็นการแจกในเรื่องของ buff slow ด้วยนะครับทำให้ตัวของฝั่งตรงข้ามเนี่ยโอ้โหก่อนจะเกจจะขึ้นแต่ละทีคือกำหมัดนะเพื่อนๆเพราะมันจะช้ามากๆเลยตัวนี้เป็น monster CC ได้เลยนะผม damage แรงนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญไปมากกว่านั้นคือเป็นตัวที่สามารถเอามาปั่นศัตรูได้นะครับผม แล้วก็ถ้าตัวนี้กิน skill เต็มนะครับ cooldown จะอยู่เพียงแค่4 turn เท่านั้นนะครับผมโอ้ค่อนข้างโอเคนะไวด้วยนะครับผมเพราะว่ามันแช่แข็งได้ด้วยเนาะแช่แข็งลดเกจ slow โอ้โหครบเครื่องมากๆนะผม ต่อมาครับผมก็คือ skill ที่2ครับ skill ที่2ครับยิ่งตัวของเราเองเนี่ยมีความเร็วเท่าไหร่นะครับผมมันจะเป็นการโจมตีที่แรงมากๆนะครับผมและที่สำคัญไปมากกว่านั้นครับการโจมตีเนี่ยจะเป็นการติด critical เนี่ย 100% เลยนะครับผมในกรณีที่ตัวของคิเมร่าเนี่ยเร็วกว่าศัตรูถึง2เท่าตัวอย่างเช่นคิเมร่าอันนี้คือเป็น speed รวมนะ speed รวมของคิเมร่าเนี่ย200ใช่ไหมศัตรูประมาณสัก100นึงอย่างเงี้ยแล้วตัวของคิเมร่าจะเป็นการต่อยแบบการันตี cri เลย 100% นะครับแล้วการต่อย skill ที่2เนี่ยมันจะสามารถสร้างในเรื่องของ buff speed ให้ตัวของน้องเองด้วยเท่ากับว่าตัวของคิเมร่าจะมี buff speed อยู่ในหัวนี่แทบจะตลอดเวลาเลยเพราะว่าตัวของ skill ที่2ครับเพื่อนๆมัน cooldown แค่2 turn ถ้าเรากิน skill เต็มนะครับตัวนี้บอกเลยว่าเก่งมากๆนะครับเพราะว่ามันจะเป็นการวน turn ของมันคือแบบ around the world มากต่อยต่อยต่อยแล้วก็ skill 3ต่อยต่อยต่อยแล้วก็ skill 3แบบนี้เป็นต้นนะครับผม ต่อมาครับผมก็คือ skill ที่1ครับ skill ที่ 1 ของน้องเนี่ยเป็นการตีเป้าเดี่ยวเนาะแล้วก็จะมีการแจกในเรื่องของ buff พิษเนี่ย1 turn ยิ่งเลือดของศัตรูต่ำนะครับผมก็พูดง่ายคือยิ่งเลือดน้อยความเสียหายก็จะแรงขึ้นนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เนาะทีนี้ตัวของ lead นะครับ lead เนี่ยเป็นตัวของ HP ธาตุน้ำเนี่ย 50%นะครับประมาณนี้ก็ทั้ง CC ได้ตีแรงนะครับผมแจก rebuff slow ได้ครับผมประมาณนั้นก็ถือว่าเป็นตัวที่เก่งมากๆนะครับผมและที่สำคัญไปมากกว่านั้นเลยครับน้อง awake มาแล้วน้องได้ cri rate เพื่อนๆน้องได้ cri rate ครับอันนี้คือความสามารถพิเศษของมันเลยมันสามารถที่จะ build rune ง่ายๆนะผมประมาณนี้แล้วกันเนาะและที่สำคัญครับตัวนี้เป็น monster ที่ผู้เล่นเริ่มต้นสามารถใช้งานได้ตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นยัน late game เลยครับแบบเป็นตัวที่ครบเครื่องมากๆนะครับผม ตัวนี้มันใส่เป็น Swift นะครับแล้วก็เป็น rune Will นะครับเหตุผลที่มันต้องใส่เป็น Swift คือวันจะเอามาเล่นสายลดเกรดเนาะคือต้องบอกก่อนว่าคิเมร่ามันมีหลายสายมากจะเป็น skill ที่ 2 สาย skill ที่ 2 หรือจะเป็นสาย skill ที่ 3 ก็แล้วแต่นะมันแล้วแต่ว่าเราจะเล่นแบบไหน แต่ของวันเนี่ยมันจะได้ไปทางการทำ damage หมู่นะครับผมการถอยแบบยังไงก็ต้อง cri อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะว่ามันการันตี cri แค่ skill 2เนาะ skill ที่ 3 มันไม่การันตี cri นะดังนั้นอ่ะวันเลยต้องทำ cri rate 100ขึ้นมานั่นเองนะครับผมประมาณนั้น rune ก็เป็นตัวของ Swift นะครับแล้วก็ Will ต้องการความเร็วเนาะเพื่อเราจะไป CC ศัตรูไปแช่แข็งศัตรูอะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะก็จะเป็นแบบ rune ของผมก็จะประมาณนี้ครับ rune จะไม่ได้เน้นไปทางเหมือนคล้ายๆกับการถึกมากจะเน้นไปเหมือนคล้ายๆกับว่าเน้น damage มากกว่านะครับเน้น damage แบบเปรี้ยงปังเปรี้ยงปังเลยนะผมประมาณนี้นะครับ อารมณ์แบบ rune โพไซดอนนะครับเพื่อนๆ rune คล้ายๆกับ rune โพไซดอนเลยเอา rune โพไซดอนมาใส่ก็ได้นะ แล้วก็ artifact ครับ ผมเน้นไปทาง skill 3ตัวของแม่นยำเยอะๆนะครับแล้วก็ skill 2ที่ damage แบบแรงๆนะผมแล้วก็เลือดศัตรูแย่ลงเห็นไหมประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวของธาตุนะครับจะเป็น damage ธาตุนะครับแล้วก็เลือดศัตรูดีขึ้นนะครับ ตอนนี้มันไม่ค่อยได้ใช้งานสักเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆแต่ว่าเห็นมัน buff มาก็เลยแบบเฮ้ยเผื่อใครที่มีนะครับเผื่อจะได้ปั้นตามนะครับผมสำหรับผู้เล่นเริ่มต้นใครที่มีปั้นได้นะครับบอกก่อนนะสามารถเป็นตัวพาฟาร์มได้ด้วยเด้อมาดูกันนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปลองเล่น content แบบพาฟาร์มดูก่อนไหมว่าพาฟาร์มของน้องจะเป็นยังไงบ้างนะผม มาดูกันว่าพาฟาร์มของน้องจะเฟี้ยวฟ้าวแค่ไหนกันนะ มาดูกันมาดูกันต้องบอกก่อนเลยนะว่าตัวนี้จริงๆสามารถไปได้หลากหลายนะพาฟาร์มก็ได้นะผมตีในเรื่องของคนก็ได้นะผมมังกรโกลงโกเลมไปได้หมดเลยครับยกเว้นแค่เนโคเท่านั้นนะครับผมยกเว้นแค่เจเนโคของเรานะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของการพาฟาร์มกันดูนะครับว่าสิเป็นจังไหนนะพนมเด้อ มาฮะ แบบ แต่ cooldown มันนานเพราะว่าผม skill ไม่เต็มด้วยนะเพื่อนๆนะ skill ป้าบครับผม AI ฉลาดล้ำนะผม <laughs> AI ฉลาดนะ skill ที่3ไม่มีนะ skill ที่3มีไม่ใช้นะเดี๋ยวจะเชื่อเนี่ยเห็นไหมมันต่อยเสร็จปั๊บมันจะติดในเรื่องของ buff speed แบบนี้เพื่อนๆเห็นไหมนี่แล้วก็ต่อยป้าบมันถ้าจะเป็น skill ที่2สแปมได้รัวๆเลยนะครับเห็นไหมตายหมดเลยนะทุกคนเป็นไงโคตรเร็วครับผมเร็วจัดนะฮะขนาด AI ไม่ฉลาดนะ18วิเพื่อนๆหนุ่มเร็วมากๆแล้วผม ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ golem กันนะครับ golem ของน้องเนี่ยใช้ในการเล่นอะไรยังไงบ้างนะผมนี่ ก็จะเป็น monster สาย CC นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตำแหน่งเดิมเลยนะครับก็จะมีตัว buff ดาบเกาะแตกนะผมการทำ damage เนาะแล้วก็เรื่องการลบ buff นะครับผมประมาณนี้แต่สำหรับใครที่ยังลง B แบบพวกหอเกี่ยวกับห้อง OVG ไม่ได้ครับใช้เป็นคาวเกอร์แสงอิโนมืดก่อนก็ได้นะผมแล้วก็คีเมล่าน้ำแบบนี้เป็นต้นนะครับให้คีเมล่าน้ำเป็นตำแหน่ง damage จากตัวหนึ่งแต่ว่าตัวของคีเมล่าน้ำผมเชียร์อย่างหนึ่งนะคือตัวเนี้ยถ้าเป็นไปได้ครับควร skill เต็มให้น้องนะผมอันนี้เห็นไหมแช่แข็งได้ด้วยแช่แข็งได้ลดเกรดได้ติด slow ด้วยทุกคนโคตรเฟี้ยวนะครับผม สามารถที่จะมาเบรกศัตรูได้นะครับผมต่อย skill 2ไป ป้าบก็ให้ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผมตีครับผมเร็วนะเร็วมากนะผมจริง ฟาดฟึบ ตีเกาะแตกครับผมคิมาร่าตีไปครับผมตีไปฮะ Blacksmith buff มาครับผมจังหวะนี้คิมาร่า skill 3แล้วก็ลดเกรดไปครับผมเรียบร้อยแต่ว่าตัวของคิมาร่าเอง skill มันไม่เต็มมันก็เล่นไม่ค่อยมันสักเท่าไหร่นะเพื่อนลอง skill เต็มผมว่าน่าจะมันพอตัวนะ skill เต็มนี่คือแบบเฟี้ยวฟ้าวโดนใจนะผม ต่อยไปครับ buff ขึ้นมาชื่อโอเค ฟาดโอเคฟาด สวยงามจัดนี่โดดขี่คอไปเลยเพื่อนนี่แน่นี่แน่ ตีครับผมโคเล็บนี่เรียบร้อย ไวจัดไวจัดนะครับผม ต่อยครับผมต่อยหน้าตั้งเนี่ยผมเฮ้ยตัวน้องเท่ดีผมชอบนะเกาะแตกครับผมจังหวะนี้ยังไงยังไงอีฟิต ตบครับผมปาบปาบ โดนสวนจังหวะนี้ยังไงเพื่อน แฟบโอ้โหแรงเหมือนกันนะโดนหักดาบด้วยนะทีมาละ skill 2 64,000ครับผมโอ้เหลือจะเชื่อแรงอยู่นะไม่แย่นะเค 90,000 ฟินิกแรงกว่าว่ะคีมาละ 18K ยังไงโดนสวนอย่างนี้จังหวะนี้ยังไงฟินิกบอกว่าไปแล้วกันจ้าฟินิกผมบางนะผมเพื่อนนะเป็นเรื่องปกติแหละ เหยียบครับผมอีฟิตแรงจริงแรงจริงสามารถเอามาลงใน content พวก golem ได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูมังกรกันนะครับผม1 นาที 27 วินะครับก็ไม่ได้แย่นะก็ไม่ได้แย่เลยจริง มาดูใน content ของการลงมังกรกันบ้างครับว่ามังกรสิเป็นจังไดนะผม โอเคครับเดี๋ยวเราใช้เป็นทีม original ของเราแล้วกันนะครับผมก็คือตัวของ Phoenix Fire นะผมประมาณนี้ตัวนี้มันจะเป็นตัว control ได้นะเพื่อนๆก็คือจะเป็นตัวลดเกจก็ได้แช่แข็งก็ได้อะไรประมาณนี้เป็นต้นเนาะโอเคครับ มาดูกัน โอเคเคาเกอร์ครับผมต่อยครับผมคีมาน่าต่อยครับผม สวยงามครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆกับแวมธาตุน้ำเพื่อนๆมันอารมณ์จะเป็นคล้ายๆกับแวมน้ำเลยนะครับผมที่จะมีการลดเกรดด้วยอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับผมแต่ว่าจะดีกว่าแวมน้ำตรงที่ว่ามันสามารถ slow ได้นั่นเองนะผมแต่แวมน้ำก็มีข้อดีที่ว่ามันสามารถที่จะทำเกาะแตกได้เหมือนกันนะมันก็ดีคนละแบบก็ดีคนละแบบนะผม อีฟีโดดไปจังหวะนี้ stun เนี่ยผมคีมาร่ายังไงจะจ้วง skill 2ไปนิดหน่อยขนาด skill ไม่เต็มยังแรงขนาดนี้ ฝึกภาคมวยฝึกภาคมวยตอนนี้ <laughs> ฝึกภาคมวยเฉยเลย นี่แน่เรียบร้อย ตีตี คิเมล่า skill ปลายเพื่อนพ่อหนุ่มอย่างแจ่มอย่างแจ่มโอเค ตีตี ตีตี บาปก็ให้ตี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 เพื่อน สวยครับผมมันจะเป็นการเล่นเจาะ damage ซะมากกว่านะครับผมสำหรับทีมนี้นะ แต่ AI เขาเกินเนี่ยปรับมาฉลาดขึ้นจัดเลยนะผมจริงเขา AI เขาเกินปรับมาฉลาดล้ำจัดนะยอมรับเลยครับ ปราบก็ให้เห็นไหมลดเกรดได้ด้วยนะผม slow ได้อีกนะผมโอ้โหบอกได้คำเดียวว่าเสาเนี่ยคือแบบแค่ไม่ได้ต้องทำอะไรต่อย skill 2ไปฮะขนาด skill ไม่เต็มยังได้ขนาดนี้พ่อหนุ่มเสือเรือง ตีไปครับผมแล้วก็ต่อยไปอีกทีนึงลดเกรดไปครับผมจิกไข่ไปแต่กิฟฟอนมันจิกไข่แรงจริงยอมรับเสาแทบไม่ได้ turn นะทุกคนเสาแทบไม่ได้ turn นะเพราะว่าเราลดเกรดแบบหนักมากนะผมทั้งกิฟฟอนทั้งอีฟีดทั้งตัวของคีเมล่าครับผมคือแบบลดเกรดคือหนักหน่วงจริงนะผมเสาไม่ได้ turn แล้วเพื่อนๆดูดิเสาไม่ได้ skill ที่2ไม่ได้ skill ที่แบบเป็นกลางแบบกลางปีกเลยเพื่อนๆโอ้โหโคตรเฟี้ยวเวลาก็ไม่ได้แย่นะผม1นาที28วินาทีโอ้ไวนะไวมากด้วยนะครับทุกคนโอ้ใช้ได้เลยใช้ได้เลยจริงแบบนี้คือแจ่มแมะแจ่มแมะเลยจริง ต่อมานะผมตัวของคิเมล่าสามารถที่จะเอามาลงในคอนเทนต์แบบพวกโถงอะไรต่างๆได้ด้วยนะรวมถึงการลงตัวของหนอนสีก็ได้เหมือนกันนะครับผม มาดูตัวของหนอนสีกันนะครับน่าจะต้องเป็นธาตุไฟเนาะ มาดูกันนะครับหนอนสีธาตุไฟนะผมมาดูกันว่าคิเมล่าจะ turn around ขนาดไหนบ้างนะผมเอามาลงได้นะตระกูลหนอนสีเนี่ยเอามาลงได้หมดเลยนะครับจะมีแค่ตัวของหนอนสีธาตุลมที่ลงไม่ได้นะครับผมเพราะมันตีแฉลบเนาะมันแพ้ธาตุกันนะครับที่เหลือลงได้หมดเลยนะครับผมสำหรับตัวของคริเมราธาตุน้ำกันนะครับผมมาดูกัน <coughs> ฟาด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 โอเค ต่อยครับผมจังหวะนี้ต่อยจังหวะนี้ต่อยเตะต่อยปึ้มปั้มปึ้มปั้มโอเค ตบครับปั๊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 บก่อแตกครับผมสวยงามครับสวยงามครับพี่ตีครับผมสวยงามฮะ ยาวๆไปยาวๆไป โอเคครับผมโอเคครับต่อยครับผมต่อยต่อยต่อยหน้าตั้งต่อยหน้าตั้งเพื่อนฮัลโหล โอเค4 ล้าน damage คือใช้ได้เลยผมเป็นแสนนะทุกคนอุ้ยตีแรงเหมือนกันนะเนี่ยทำไปเล่นไปนะ แรงมากแต่แรงสู้จากบูมไม่ค่อยได้ว่ะจากบูมแม่งแรงกว่าเยอะเลย อีนุ้งก็แรงนะครับอีนุ้งก็แรงมากเหมือนกันนะครับผม ปั๊บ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 นะครับผม ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้ขอบคุณมากฮะพูดทำไม มาครับผมจังหวะนี้ลดเลือดไปเรื่อยๆตีระดอดไปตีระดอดไป ฟาดครับผมฟาด คีมาล่า skill 3มาหรือยังโอ้โฮมุนบอกไม่ต้องเดี๋ยวพี่เองไอ้น้องโอเคอู้จากบูมแรงมากเลยนะจริง <laughs> จากบูมคือแบบแรงจริงแรงจริงอันนี้คือแบบตบทีคือหัวโยกครับแรงจัดโอเคเรียบร้อยครับผม เวลาก็ไม่ได้แย่นะครับผมแล้วก็แต้มก็ไม่ได้แย่เหมือนกันนะครับผมสามารถเอามาลงแบบนี้ได้เด้อใครที่มีคีเมล่าน้ำนะครับผมเป็นผู้เล่นเริ่มต้นนะครับสามารถเอามาทำแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับผม แล้วก็มาต่อแล้วผมเกี่ยวกับเรื่องของคอนเทนต์ arena กันบ้างนะผม เราจะลองไปสาดดู มา content arena กันดูนะครับผมเราจะไปสาดดูนะเพื่อนๆนะโอเคไอทีมเนี้ยผมแนะนำนะผมคิเมล่าจะไม่ชอบ monster ที่ def เยอะ นะครับไม่ชอบเลยนะครับแล้วก็แพ้ทางพวกแบบธาตุลมหนักมากนะผมจริงถ้าเล่นคิเมล่าแล้วเจอลมเนี่ยคือบอกตรงๆว่าตีแทบไม่เข้านะผมจริงๆคือต่อให้มันจะมีการโจมตีการันตีคีก็จริงครับผมแต่ว่ามันดูเหมือนไม่แรงอ่ะเพื่อนๆเข้าใจ feel ป่ะดังนั้นเนี่ยพวก damage ธาตุลมเนี่ยผมไม่ค่อยอยากจะเชียร์สักเท่าไหร่นะมันตีไม่ค่อยเข้านะผมแล้วก็ monster พวก def อะไรเงี้ยมันก็ตีไม่เข้าเหมือนกันนะฮะ อันนี้ก็คือธาตุลมเยอะใช่ไหมครับอันนี้แอบไม่เชียร์นะถ้าแบบเจอพวกธาตุลมแบบเนี้ยบอกเลยว่าพยายามหนีห่าง <laughs> พยายามหนีห่างน้องหน่อยนะผมจริง แต่ว่ามันจะเข้าบ้านไหนได้ทีเนี้ยมาดูกันนะครับผมโอ้โหแต่ละบ้านนี้น่ากลัวทั้งนั้นเลยนะพ่อหนุ่มนะ มีแต่บ้านตึงๆอะครับนอนๆไอ้บ้านนี้น่าจะพอได้อยู่ครับมาต่อยวากันเถอะทุกคนเราจะมาต่อยวากันครับผมวาน้ำโนหนึ่งเย่ไหวหิวใส่เลย โพล่าน้ำนะครับผมโพล่าน้ำนี่ผมชอบนะมันเป็น lead ATK นะของอารีนาครับผม 44% ถือว่าสูงมากนะผมจริง เรามาจะมาต่อยวาน้ำกันนะครับว่าวาน้ำจะโดนกระตุ้งท้องไปเท่าไหร่ครับผม skill 2นะ skill 2ต่อยธาตุลมก่อนนะว่ามันจะเข้าเท่าไหร่บ้างนะผม3 2 1 action นะครับ skill ไม่เต็มนะเพื่อนๆบาปก็ให้ what the fuck 55K ขนาด skill ไม่เต็มโหบอกเลยตาย ยังไงก็ไม่รอด แรงมากๆแรงจัดแรงจัด แรงเกินไปมุ้ย โอ้โห skill 2ขนาด skill ไม่เต็ม 55K นอๆเมื่อกี้เรียกได้ว่าคือหลังแหวนนะหลังแหวน skill 3ฮะโอเคทั้งฟรีแล้วก็ลดเกรดไปด้วยโอ้โหแรงมาก แรงมากๆโอ้ยคือแบบตอนแรกเราดูถูกน้องไว้ว่าทำ damage ธาตุลมไม่ได้แรงใช่ไหมฮะเป็นไงล่ะมึงโดน skill 2ไปทีเดียวไปหวัดเลยทุกคนอย่างแรงฮะแรงจัดแรงจัด อันนี้เราอยากจะต่อยคุณป้าพี่อูดูว่าเฮ้ยจังหวะนี้ต้องมาแล้วป่ะ จังหวะนี้ต้องได้แล้วป่ะเฮ้ยมาว่ะพี่อูบูเนลมา ลบ buff ครับผมนี่เป็นไงก่อแตกไปเพื่อน very good very good แล้วก็สอย skill ที่3ไปเลยครับผมจังหวะนี้ยังไงปราบครับผมโอ้ป้าเกือบตุย ป้าบอกกูไปบัตรก็ได้เพื่อนถ้ามึงจะต่อยกูแรงขนาดนี้แล้วก็กด skill ที่3ไปก่อนครับเพื่อที่จะ skill ที่2ต่อจังใดพนมแล้วก็ติด stun อีหอยรอด <laughs> ยังไงเพื่อนยังไง skill ที่2ของโพล่าลมปิดฉากหรือไม่ โอ้โหเรียกได้ว่าเก่งนะแช่แข็งได้ลดเกรดได้เพื่อน damage แรงจัดนะครับ damage แรงจัดเลย ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยบ้านนี้ มันศาสตร์ยากนะเพราะว่ามันเล่นทีม speed นะครับเดี๋ยวเรา จะโดนลด cooldown ไปนะผมแล้วก็รูปโปรไฟล์ก็สวยก็เลยไม่กล้าตีขอบคุณนะฮะ <laughs> แค่นั้นแหละเหตุผลนะฮะ ส่วนมากมันจะแพ้ทางพวกดิวอิดน้ำหน่อยๆนะเพื่อนๆนะมันจะแพ้ทางพวกดิวอิดน้ำหนักมากเลยนะผมจริงเฮ้ยบ้านนี้ก็น่าสนใจอยู่นะแต่ว่าบ้านนี้เอาไว้ก่อนแล้วกันนะฮะเฮ้ย บ้านนี้เหรอ โอ้บ้านนี้ผมว่ามันไปติดปัญหาที่วากาบอลแสงนะครับแล้วก็ตัวของ พินลมนะครับผมมันน่าจะเข้ายากอยู่พอสมควรนะฮะจริงส่วนบ้านนี้ก็จะเปลี่ยนทีมตัดๆหน่อยนะผมไม่ค่อยชอบทีมแบบตัด speed เราอ่ะมันรู้สึกว่ามันน่ารำคาญนะผม โอ้โหบอกเลยว่าบ้านแต่ละบ้านนี่เข้ายากเหมือนกันนะสำหรับตัวของคีเมล่าผมว่านะในมุมมองที่วันมองนะผมคือมันเข้าในเรื่องของบ้านที่เป็นธาตุลมยากมากหรือพูดง่ายคือ meta งานการตอนนี้นะครับมันจะเป็นพวกดูอิดน้ำซะเยอะเนาะแล้วก็จะเป็นพวกลิงธาตุลมอะไรแบบเนี้ยมันน่าจะเข้ายากอยู่พอสมควรนะครับแต่ถามว่าเข้าได้ไหมจริงๆเข้าได้นะครับผมแต่เข้ายากนะผมเข้ายากมากมาดูกันว่าตัวของ skill ของน้องเนี่ย skill ที่2จะสามารถต่อยตุยได้เลยไหมนะผมเรามาดูกันนะครับผม3 2 1 action เอ้ยมันต่อยตัวนี้ไม่น่าตายนะแต่ต่อยตัวนี้ตายผมว่าน่าจะตายอยู่ไปเพื่อน บาปก็ให้ครับ 60K โอ้โหหลังแหวนหน้าแบบเจ็บแสบ หลังแหวนเลยนะเมื่อกี้คือแบบแรงมากแล้วก็กด skill ที่3เพื่อจะเป็นการหยุดของศัตรูก่อนแล้วก็จะเป็น skill ที่2แล้วก็ไม่ได้ skill 2ครับผมเพราะว่าโดน stun ก่อนนั่นเองโอ้พี่ลิงของเราเก็บยังไงยังไงเพื่อนยังไง เรียบร้อยครับผม ลิงเคาน์เตอร์มาสกัดดาวรุ่งเราเฉยเลยว่ะเอ้ยบ้าบอ ตึ๊ดตึ๊ดอันนี้เราจะเป็นการก่อแตกตัวนี้นะผมปึ๊บนี่แล้วก็ skill ที่ 3ใส่ตัวนี้นะผมเพื่อที่จะเป็นการลดเกจแล้วก็แช่แข็งของน้องเนาะมาเพื่อนปรับก็ให้ครับผมอุ้ย แรงมาก แรงมากๆทุกคนแรงจัดเลยอะ What the hell What the hell เลยแรงมาก แรงจริงแรงจริง โอ้โหคือเมื่อกี้คือ หลังแหวนเกือบแตกนะผม skill 2ไปจังหวะนี้ยัดหน้าไปเพื่อนยัดหน้าไปเพื่อน 44K ครับผมโอ้โห โอ้นี่มูชาแสงแบบโดนคลิกเน้นๆที่หัวบินเลยครับผมโอ้โห แรงมาก โดนคีเน้นๆที่หัวคือเรียกได้ว่าไฟเฝ้ายมบาลกันเลยทีเดียวเชียวโอ้โห damage คือไม่ธรรมดา skill ผมไม่เต็มนะเพื่อนๆผมบอกก่อนเลยนะ skill มันไม่เต็มนะเฮ้ยจริง oh my god oh my god แล้วเราก็จะเป็นการหยุดศัตรู combo คือ skill ที่3เป็นการ freeze แล้วก็ลดเกจของศัตรูลงไปนะครับผมแบบนี้เป็นต้นบาปก็ให้ครับผม แช่แข็งบวกลดเกจ very good จัดๆนะครับผม โคตรเก่งอ่ะเก่งมาก โอ้เก่งเกินไปมุ้ยเก่งเกินไปมุ้ย ได้อยู่ได้อยู่ทุกคน damage แรงพร้อมกับ CC ได้อย่างแจ่ม โอ้โหแบบบอกเลยว่าเตะตบมันจัดนะผมโหเล่น arena คือเพลินจริง เล่น arena คือเพลินจริงทุกคน สวยครับ จังหวะนี้คือเราต้องแช่แข็งให้ติดนะครับผม skill ที่3ใส่ไปเลยครับผมจังหวะนี้บาปก็ให้ครับผมหายไปทั้งตี้ <laughs> หายไปทั้งตี้ครับผมทุกคนอย่างแรงอุ้ยเก่งเลยอ่ะเฮ้ยใครที่มีนะผมว่ามาเล่นแบบนี้ได้เลยนะครับผม ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ใน RTA ตอนนี้คือต้องบอกก่อนว่าเท่าที่ผมไปดูนะครับในเรื่องของ replay มาต่างๆนะผม ส่วนตัวผมไม่ค่อยเจอแมตช์ที่แบบเร้าใจมากนะผมจริงก็ ส่วนมากน้องจะแพ้พวกทางดักทางประมาณหนึ่งครับผมจริงๆการเล่นคิเมร่าน้ำนะครับในคอนเทนต์ RTA จะเล่นเป็นธีม speed ซะเยอะเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยครับเห็นไหมจะเป็นธีม speed แบบนี้ซะเยอะครับเพื่อนๆแบบนี้เป็นต้นนะครับผม มันจะเล่นเป็นธีม speed แบบนี้ซะเยอะนะครับผมประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคิเมล่าน้ำนะผมส่วนมากจะเป็นทีม speed นะแล้วจะแพ้ทางพวกเกี่ยวกับเรื่องของอย่างนี้ครับผมมันจะแพ้ทางแบบนี้เลยนะครับผม แพ้ทางพวกทีมเขาตรงเคาน์เตอร์อย่างเงี้ยนะครับผมเฮ้ยแช่แข็งลดเกจเพื่อนๆแล้วก็ลด cooldown ไปจังหวะนี้นะครับผม ตีไปเพื่อนสวยครับผมรูดเกจยันรูดบวชเพื่อน skill ที่2ฟาดบับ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  อย่าหลับนะอย่าหลับนะโอ้หลับเฉยเลย <laughs> น่าเกลียดจัดน่าเกลียดจัดอันนี้น่าเกลียดจริงหลับแบบนี้น่าเกลียดจริง โอ้ stun ด้วยโอ้โหเสียดายจัด ยังไงคิมน่าจะโดนยำตีเลยหรือไม่นะผม คิมโอ้ไม่ X นะถ้า X มาผมว่าจะช่วยได้เยอะเลยนะจริง โอเคครับผมจังหวะนี้กลางปีกขึ้นมาอีกรอบนึง โอ้โหนกแก้วคือ MVP จริงๆนะผมรอบนี้น่าจะแพ้นะทุกคนนะ เพราะว่าเหมือนกับตัวของน้องคิเมล่าเองไม่ได้โดนไม่ได้เล่นนะผมโดนสกัดขานะจริง skill 2ต่อยไปหน้าแตกก็ผมโอ้โหสุดยอดมาก แล้วไงคิเมล่าบอกว่าได้ออกน้อยแต่ว่าต่อยทีหน้าสักโอ้โห นกแก้วตัวนี้มันแม่นยำเท่าไหร่วะเนี่ยอยากรู้จริง skill 3คือแบบ OP จัดอะ skill 1คือ OP จัดเลยอะ แต่รอบนี้ก็คือแพนด้าจะแบกได้หรือไม่ต้องมาดูกันนะผม แพนด้าจะแบกได้หรือไม่ต้องมาดูกันนะผม ชึบเพราะว่าตัวของเจโอลิเวอร์นะครับผมก็โดนแพนด้ากดเกตเหมือนกันนะครับผมประมาณนั้น แล้วก็ skill ที่2ไปแต่ว่าแวม skill ที่3แวมเหมือนคล้ายๆกับว่าติดในเรื่องของ เคาน์เตอร์ด้วยครับผมทีนี้ก็เคาน์เตอร์รัวๆนะผมแต่ว่าแพนด้าน่าจะพอไหวอยู่นะถ้าแบบฝั่งตรงข้ามไม่ EX รัวๆจริงๆครับผม ยังพอได้อยู่ครับยังพอได้อยู่ครับสวยงามครับ จังโอ้ EX แบบนี้ขึ้นมาแพนด้าอันนี้คือต้องบอกก่อนว่า MVP คือน่าจะเป็นแพนด้าแสงนะไม่ใช่เป็นตัวของธาตุน้ำนะครับผมว่าตัวของคีเมล่าน้ำเองอ่ะมันจะต้องเล่นเป็นทีม speed แบบเนี้ยจริง อันนี้คือต้องบอกก่อนนะครับด้วยความที่ตัวของ DK หายากมากคีเมล่าน้ำ speed ต้นมันต่ำนะเพื่อนๆนะ95เองคนก็เลยไม่ค่อยจะเป็นนิยมหยิบสักเท่าไหร่นะผมประมาณนี้ ส่วนมากจะเล่นเป็นทีมวัด speed โดยตรงเลยครับผมประมาณนั้นแล้วกันเนาะโอเค ชึบโอเคครับ stun แบบนี้มาแล้วจะรี cooldown โอ้โหรีติดกำหมัดเลยจังหวะนี้กำหมัดเลย <laughs> คีเมล่าบอก skill 1ก็ได้วะอะไรเงี้ยโอ้โหถ้าเมื่อกี้ไม่รี skill นะมึงเอ้ย อะไรตายเลยปะเนี่ยบึ้มโหแรงมากแรงมากแม่ ถ้าแบบ late game กว่านี้อีกนิดนึงนะผมว่าน่าจะตุยทั้งแถบนะผมจริง แรงจริงแรงจริงโอเค โรโบตีไปจังหวะนี้ครับผมคีเมล่า skill 2ฟาดไปครับผมหน้าสั่น เยี่ยมยอดกระเทียมทอด2ถุงไปเลยฮะส่วนมากคีเมล่ามันจะเล่นคล้ายๆกับโพไซดอนธาตุน้ำเพื่อนๆผมว่านะถ้าตัวของคีเมล่ามันมี2แบบนะเราจะเล่นโฟกัสที่ skill 3หรือ skill 3แล้วก็ไปทาง CC Damage ก็จะเล่นแบบคล้ายๆกับทีมโพไซดอนเนาะแต่ว่าถ้าใครที่จะเล่นไปโฟกัสที่ skill ที่2เนี่ยเราก็จะอาจจะเล่นเป็น EX ก็ได้แล้วแต่การทำ rune นะครับผมจริงๆต้องบอกก่อนว่าคิเมล่าธาตุน้ำเนี่ยมันสามารถทำ rune ได้เยอะมากๆนะผมไม่ว่าจะเป็น EX ก็ได้นะครับผมหรือจะเป็นตัวของพวก sweep ก็ได้ stun ก็ได้แล้วแต่เลยนะผมแต่ว่า สำหรับในมุมมองของวันมองว่า Swift น่าจะดีกว่านิดนึงเพราะว่า speed ต้นของคิเมร่าต่ำมากนะ 95 เอง ซึ่งมันถ้าเราเล่นเป็น EX เนี่ยมันต้องอาศัย rune speed ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ถ้าใครที่ทำ rune ถึงผมว่าก็น่าเล่นก็น่าเล่น ต่อมาครับมาดูในคอนเทนต์อาริตัวของ กิวอลซิกวอลกันบ้างว่า ตัวของน้องจะเล่นใน moment แบบไหนได้บ้างนะผมมาดูกันนะครับผมเรามาลองดูในคอนเทนต์ซิกวอลกันบ้างนะครับว่าตัวของน้องเองจะเล่นแบบไหนนะผมเราจะลองไปวัด speed กับทีมเขาดูนะครับผมมาดูกันว่าค่ะตัวของคริเมร่าธาตุน้ำของเราเนี่ยจะ OP แค่ไหนกันนะครับทุกคนมาจังหวะนี้ครับผมลบก่อนได้เปรียบนะครับผมเปิดก่อนได้เปรียบนะครับผมนะครับแล้วก็ skill ที่3ครับผมสวยงามครับผมแล้วก็ตัวของ skill ที่3ตัวของคีเมร่าจังหวะนี้ปรับก็ให้ครับผมโอ้ย หน้าชากันเป็นแถบๆนะครับเกือบตุยนะครับผมเกือบตุยเรียบร้อยครับผมตุยไปแถบนะครับผม โพล่าลม MVP นะผมโอ้โหอันนี้คือตี 30,000 คือแบบแรงจัดนะครับทุกคนส่วนมากมันแข่ง speed ได้ด้วยนะจริงมาเล่นแข่ง speed แบบนี้ก็ได้นะเพื่อนๆนะจริงแต่ว่าผมว่านะผมไม่ค่อยเชียร์ ให้ไปแบบเล่นทีมที่เป็นธาตุลมเยอะๆนะถ้าเจอธาตุลมเยอะๆเนี่ยพยายามถอยห่าง นะครับเพราะว่าเจ๊ธาตุลมแกค่อนข้างที่จะแบบเถื่อนจริงนะครับผมเดี๋ยวลองดูบ้านนี้กันนะครับบ้านสำหรับคุณนัสซี่นะครับนัสซี่ขยี้ใจนะผมว่าน่าจะพอได้นะถ้าเราแช่ริวติดนะครับผมถ้าเราแช่ริวไม่ติดคือชิบหาย <laughs> มาครับผมลบ buff จังหวะนี้มาครับผมแล้วก็ skill ที่3ไปครับผมแฟลโอเค แล้วก็ skill ที่3ใส่ริวเพื่อจะเป็นการแช่แข็งบวกลดเกรดไปเพื่อน buff ก็ให้สวยงามครับผมแล้วก็โพล่าปล่อย skill ที่2ไป ulti จังหวะนี้เรียกได้ว่าเกือบหายทั้งตี้ไม่เป็นไรครับผมตำแหน่งของคีมาน่าเก็บศพได้ skill ที่2ต่อยไปบับก็ให้ครับผมโห เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยโรงเรียนจีนกันเลยทีเดียวเชียวคิเมร่าธาตุน้ำ MVP ทุกคน ใครที่สนใจในการเล่นคีเมร่าน้ำก็นี่เลยครับผมลิงก์ผมทำคลิปให้แล้วนะครับใครที่มีน้องนะเก่งนะเริ่มต้นปั้นได้เลยนะตัวนี้เก่งมากๆนะครับผมโอเค